โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้เรา 350,000นะคะ ไป railway เราจะไปสถานีรถไฟ
จากฮอยอันนะคะเรามาที่ดานังไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟที่นี่ค่ะ ที่นี่คือสถานีรถไฟที่ดานังค่ะ ของขายมากมายนะคะ ทีนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ กว่าที่จะขึ้นรถไฟนะคะ เราก็เลยหาที่นั่งเล่นนะคะ ซึ่งเราก็เดินมาพบกับร้านกาแฟที่ชื่อว่า Daily Coffee ค่ะ ซึ่งร้านกาแฟนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟที่เราสั่งโกโก้ egg นะคะ หรือว่าโกโก้ไข่ แล้วเราประทับใจมาก เพราะว่าไปเวียดนามกี่ทีเราลองหลายร้านนะคะ แต่สรุปว่าร้านนี้คือเลิศดีอร่อย เหมือนเรานั่งกินบราวนี่ที่แบบเป็นของเหลว แล้วมันอร่อยมาก มันนัว มันหวานแบบกลมกล่อมจริงๆค่ะ
ว้าว ข้างล่างเป็นโกโก้ ข้างบน